สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครู Gift จะมาเล่านิทานเรื่องหนูนิดพูดโกหก เด็กๆพร้อมที่จะอ่านนิทานไปกับคุณครู Gift ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบสมุดนิทานของหนูขึ้นมาเลย แล้วเรามาอ่านนิทานไปพร้อมๆกันนะคะ มา เริ่มกันเลยนะคะ หนูนิดพูดโกหก เปิดหน้าปกไปนะคะ ก็จะเจอหน้ารอง หน้ารองก็เขียนไว้ว่าหนูนิดพูดโกหก เปิดหน้ารองมาเริ่มเรื่องกันเลย วันนี้ก่อนเลิกเรียนคุณครูสั่งการบ้านให้เขียนกถึงฮ อย่าเล่นเพลินจนลืมทำการบ้านนะคะนักเรียน ครับ ค่ะ เด็กๆตอบเสียงดัง กลับถึงบ้านหนูนิดอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหยิบการบ้านขึ้นมา แต่เริ่มเขียนได้นิดเดียวก็ได้ยินเสียงเรียกหนูนิดหนูนิด หนูนิดหนูนิดไปเล่นกันเถอะ มะเหมี่ยวอุ้มลูกบอลสีสวยใบใหม่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่หน้าบ้าน หนูนิดรีบปิดสมุดการบ้านแล้ววิ่งออกไปหาเพื่อนทันที เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็แล้วกัน ทำการบ้านก่อนนะจ๊ะหนูนิด เสียงคุณแม่ตะโกนมาจากในครัว หนูทำเสร็จแล้วค่ะ หนูนิดโกหกแล้วรีบออกไปเล่น หนูนิดเล่นสนุกจนถึงเวลาค่ำ พอกลับถึงบ้านก็เพลียและพลอยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อหนูนิดตื่นก็นึกขึ้นได้ว่าลืมทำการบ้าน แย่แล้วโดนคุณครูดุแน่ ไม่ไปเรียนดีกว่า หนูนิดคิดแล้วก็นอนต่อ ตื่นได้แล้วลูก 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 คุณแม่เข้ามาปลุกหนูนิด หนูปวดหัวค่ะ หนูนิดตะโกนบอกคุณแม่ เอ๊ะ ตัวก็ไม่ร้อนนี่นะ คุณแม่แตะหน้าผาก ถ้าปวดหัวมาก เดี๋ยวไปให้คุณหมอตรวจดูนะจ๊ะ พอคุณแม่พูดจบ หนูนิดก็รีบบอกว่า หนูหายแล้วค่ะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนทันที ที่โรงเรียนเด็กๆส่งการบ้านครบทุกคนแล้ว เหลือหนูนิดคนเดียว พอคุณครูถามหนูนิดก็ตอบว่า หนูทำเสร็จแล้ว แต่ลืมเอามาค่ะ หนูนิดโกหก หนูนิดโกหกคุณครู แล้วแอบดีใจที่ไม่โดนครูดุ ช่วงบ่าย คุณครูมีนิทานเล่มใหม่มาอ่านให้เด็กๆฟังเรื่องผีน็อกคิโอ เป็นหุ่นไม้ที่ชอบโกหก พอพูดโกหกทีไร จมูกก็จะยื่นยาวออกมาทุกครั้ง หนูนิดฟังแล้วก็นึกถึงเรื่องต่างๆที่ตัวเองพูดโกหก แล้วจับจมูก ไม่เห็นจะยื่นออกมาสักหน่อย นิทานหลอกเด็กนี่นา หนูนิดปลอบใจตัวเอง เย็นนี้พอกลับถึงบ้านหนูนิดก็โกหกคุณแม่อีกตามเคยว่าทำการบ้านเสร็จแล้ว แล้วรีบออกไปเล่นกับมะเหมี่ยว หนูนิดโยนลูกบอลสุดแรง จนมะเหมี่ยวรับไม่ถึง ตุบ ลูกบอลหล่นลงพื้นกระเด้งดึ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 งหายไปในพุ่มไม้ อยู่ไหนนะ หนูนิดกับมะเหมี่ยวช่วยกันหาลูกบอลนั่นไง หนูนิดเห็นลูกบอลอยู่ในพุ่มไม้ จึงรีบมุดเข้าไป หนูนิดจ้องดูแต่ลูกบอลจึงไม่สังเกตเห็นผึ้งตัวเล็กที่เกาะดอกไม้อยู่ โอ๊ยเจ็บ อยู่ โอ๊ยเจ็บ หนูนิดร้องเสียงดัง รู้สึกเจ็บแปลบๆที่ปลายจมูก หนูนิดโดนผึ้งต่อย หนูนิดรีบกลับบ้านแล้วไปส่องกระจกดูแย่แล้ว จมูกหนูนิดบวมขึ้น บวมขึ้น จนดูเหมือนยื่นยาวออกมาเป็นเพราะเราชอบโกหกแน่ๆเลย หนูนิดนึกถึงหุ่นไม้พินอคคิโอ คุณแม่ คุณแม่คะช่วยด้วย หนูนิดร้องไห้ไปหาคุณแม่แล้วสารภาพเรื่องที่ตัวเองพูดโกหกให้คุณแม่ฟัง หนูไม่อยากมีจมูกยื่นยาวเหมือนพินอคคิโอค่ะคุณแม่ คุณแม่ทายาให้หนูนิดแล้วสอนว่าการพูดโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะและเป็นบาปด้วย เห็นไหมหนูนิดชอบโกหกก็เลยถูกลงโทษ เด็กที่พูดโกหกจะติดเป็นนิสัย ต่อไปจะไม่มีใครเชื่อถือ หนูนิดอย่าพูดโกหกอีกนะลูก ค่ะคุณแม่หนูนิด ลูก ค่ะคุณแม่ หนูนิดรับปากและรีบไปทำการบ้านจนเสร็จ วันรุ่งขึ้น จมูกหนูนิดยุบลงจนเกือบหายเป็นปกติ พอไปถึงโรงเรียน หนูนิดรีบเอาการบ้านไปส่งคุณครูและตั้งใจแน่วแน่ ว่าต่อไปนี้จะไม่พูดโกหกอีกแล้ว เพราะหนูนิดกลัวบาปและไม่อยากมีจมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีและเป็นบาป คนที่ชอบโกหกจนติดเป็นนิสัยจะนอกจากไม่มีใครเชื่อแล้ว ยังได้รับผลไม่ดีจากการโกหกด้วย เหมือนหนูนิดไงคะ เป็นไงล่ะคะเด็กๆ สนุกไหมคะ จบกันไปละสำหรับนิทานเรื่องหนูนิดพูดโกหก เด็กๆฝึกอ่านนิทาน แล้วให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครู Gift คุณครูอ้อดูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ